สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ เลเซอร์นะครับเลเซอร์เขียวนะฮะ ติดพวกปืนยาวนะครับปืนยาวลูกกดนะครับ อัดลมอัดแก๊สนะครับปืนยิงปลาหน้าไม้ได้หมดนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีเขียวเข้มนะฮะใช้ใช้ได้ใช้ได้ดีทั้ง ในตอนกลางวันและกลางคืนนะฮะนะครับ สวิตช์เปิดปิดอยู่ด้านหลังนะฮะ นี่ครับ รุ่นนี้นะฮะ รางเนี่ยเราจะมีแถมให้สองชุดนะครับ มีรางขนาดสิบเอ็ดมิลกับยี่สิบเอ็ดมิลนะฮะ นะฮะสำหรับปืนที่มีรางนะฮะ หนึ่งชุดนะครับ อ่าไอตัวนี้จะเป็นตัวจับกับกล้องติดปืนนะฮะนะฮะ จะมีแถมให้นะฮะ รางนี่จะมีให้เลือกใช้งานสองขนาดนะตัวนี้มีท่อขนาดยี่สิบห้ามิลกับสามสิบมิลนะฮะ ระบุมานะฮะทางร้านก็จะจัดให้นะครับ นี่เป็นขาเลขแปดนะฮะสวยงามสำหรับติดพวกกล้องติดปืนนะฮะ ตัวนี้จะปรับ ซ้ายขวาได้นะครับเนี่ยปรับซ้ายขวาได้นะครับ นี่ครับปรับซ้ายขวานะฮะ ของแถมก็จะมี รางให้มีปากแกให้สองชุดนะครับ นะครับ แล้วก็คู่มือนะฮะ คู่มือพร้อมใบรับประกันหนึ่งเล่มนะฮะ แบตเตอรี่เนี่ยใช้ใช้แค่ก้อนเดียวฮะ แต่ว่าทางร้านจะแถมให้ก้อนเป็นสองก้อนนะครับนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับราคานะครับ พร้อมกับรายละเอียดของตัวสินค้านะครับ สามารถรับชมที่คลิปด้านล่าง ได้เลยนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ